จบไปแล้วในชุดกายบริหารนะคะ น่ารักไหมคะท่านผู้ปกครองขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งค่ะ
ไปไหนวะ
น้องๆเชิญรับรางวัลด้านล่างนะคะ ท่านรองรัตนากนาพันธ์นะคะจะมอบตุ๊กตาให้กับน้องๆนักแสดงนะคะ บริเวณด้านหน้าเวทีนะคะ น้องๆคะ ลงตามคุณครูอ้อยเลยนะคะค่ะเดี๋ยวไปรับรางวัลนะคะ หนูทางนู้นค่ะลูก
เอ้ยน้องปั้นอยู่ไหนวะ
ค่ะท่านเรียนเชิญท่านนายกอบต.คลองสี่นะคะ ท่านรองสะอาดบัวคำนะคะ มอบตุ๊กตาให้กับน้องๆนะคะ ที่แสดงชุดกายบริหารค่ะเชิญทางด้านนู้นเลยค่ะคุณพ่อ ชุดต่อไปนะคะ การแสดงจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบึงเขาย้อนนะคะ นักแสดงของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบึงเขาย้อนนะคะ ผู้ชายนะคะขอ